สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันที่ท่านเห็นนี้ก็คือ โรงเรียนบ้านขนาดมอนนะครับร่วมกับเจ้าหน้าที่จากกองกำลังสุรนารีนะครับมาร่วมกันรณรงค์ ต่อต้าน ยาเสพติดนะครับวันนี้ร่วมปฏิญาณตนนะครับไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับพร้อมที่จะรับฟังความรู้จาก ทาง เจ้าหน้าที่จากกองกำลังสุรนารีนะครับ
อะไรครับมีใครทราบบ้าง มีใครทราบไหมครับวันอะไรครับ
วันต่อต้านยาเสพ โอเคครับ
วันต่อต้านยาเสพติดนะครับวันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณทางโรงเรียนครับที่ได้นะครับเชิญหน่วยทหารนะครับมาร่วมนะครับร่วมกิจกรรมนะครับวันต่อต้านนะครับยาเสพติดนะครับ ยาเสพติดมีอะไรบ้างมีใครทราบไหมครับยาเสพติด บุหรี่เป็นยาเสพติดไหมครับ เป็นไหมครับ เป็นนะครับ บุหรี่ก็เป็นยาเสพติดที่ไม่ดี
อืมปรางรูปหล่อด้วย
เราจะเอาเข้าสู่ร่างกายของเราไหมครับ เอาไหมครับ
วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ในโอกาสนี้ ข้าพเจ้า นางพกางามบุญศรี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขนาดมอญ เป็นผู้แทนของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน จังหวัดสุรินทร์ ขอประกาศเจตนารมณ์ ในการต่อต้านยาเสพติด และขอปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า
ครับข้าพเจ้านักเรียนพูดพร้อมกัน
จะจงรักภักดีต่อชาติ
จะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
และพระมหากษัตริย์
และพระมหากษัตริย์
จะมุ่งทำความดี เสียสละ ทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ และสติปัญญา อย่างสุดกำลัง เพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน ประพฤติตนเป็นคนดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับ ยาเสพติดทุกชนิด เพื่อสังคม และประเทศชาติ ปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน
ยั่งยืน